สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการคิดอัตราเงินปันผลหน้าเว็บ SET นะครับ หน้าเว็บ SET เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราเข้ามาในเว็บ set.or.th นะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ตรงเนี้ยเวลาเราเข้าไปดูหุ้นตัวหนึ่งอย่างตอนนี้กรณีของผมเนี่ย นะครับ ก็คือเราเข้ามาดูที่ธนาคารเกียรตินาคินนะครับ สมมุตินะครับ เราเลื่อนลงมานะครับ ที่งบการเงินผลประกอบการเนี่ยนะครับ แล้วก็เราจะเห็นตรงนี้นะครับ อัตราเงินปันผลตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมเองเนี่ยตอนแรกก็งงว่าเขาคิดมาจากไงนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็หาวิธีการแล้วก็รู้แล้วก็เลยลองเอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ใครที่อยากจะลงทุนเผื่อไปดูเนี่ยจะได้รู้ว่าเขาคิดมาแบบไหนนะครับ หรือว่าในเว็บของ Settrade นะฮะลองเข้าไปดูแล้วก็เราคลิกตรงนี้นะครับ พิมพ์ชื่อหุ้นลงไปนะครับ สมมุติว่ากรณีนี้ก็คือ เกียรตินาคินเนี่ยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เกียรตินาคินเราก็เจอ นะครับ ข้อมูลเนี่ยบอกว่า นะครับ ราคาเฉลี่ยและปริมาณซื้อขายแต่ว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องของเงินปันผลนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ผลตอบแทน เป็นเงินปันผลนะครับ เป็น 4.04% นะครับ ซึ่งมันก็จะมาจากเท่ากับของเว็บเซ็ตนะครับ ก็คือเนี่ยผลตอบแทนเงินปันผล 4.04% ก็คือตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าของเซ็ตเนี่ยเขาจะมีย้อนหลัง 1 2 3 4 5 5 ปีนะ5 ปี แต่ว่าของ Settrade เนี่ยนะครับ คือหน้าแรกเนี่ยเขาจะมีแสดงอยู่แค่ 4% ก็คือปีล่าสุด ไม่ใช่ปีล่าสุด ปีปัจจุบันนะครับ ปีปัจจุบันนะครับทีนี้เราก็จะมาดูกัน ผมเองจะมาแนะนำวิธีการว่าไอ้ตรงนี้เขาคำนวณมายังไงนะครับ ก็เลยค้นหาข้อมูลก็เลยบอกว่าเนี่ยนะครับ Dividend Yield ของเซ็ตนะครับ เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าคิดมาจากนะครับ มูลค่าเงินปันผลรวมยึดตามรอบผลประกอบการประจำปีล่าสุดนะครับ อันเนี้ยมูลค่าของเงินปันผลนะครับ เอาเงินปันผลตามรอบผลประกอบการของปีล่าสุดนะครับ แล้วก็หารด้วยราคาปิดของหุ้นนะครับ ก็เดี๋ยวทีนี้เราไปดูวิธีคิดกันนะครับ สมมติว่าอย่างตัวนี้นะครับ อัตราเงินปันผลที่ 4% นี้นะครับ มาจากการเอาเงินปันผลนะฮะเงินปันผลของรอบผลประกอบการปี 63 นะครับ รอบผลประกอบการปี 63 นะครับ หารด้วยราคาตรงนี้นะครับ หารด้วยราคาตรงนี้คิดออกมานะครับแล้วได้เท่าไหร่ก็ไปคูณกับ100นะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าเงินปันผลรอบผลประกอบการปี 63 เนี้ยนะครับ เท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่นะครับ ดูในเว็บของ Settrade จะง่ายนะครับ จะง่ายแล้วเราคลิกเข้ามาที่ Settrade นะครับ เราเลื่อนลงมาที่สิทธิประโยชน์ของผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับ ก็จะมาที่จ่ายเงินปันผลนะครับ จ่ายเงินปันผลเนี่ยเราก็มาดูนะครับ รอบผลประกอบการของปี 63 ก็คือปี 20 นะครับ เนี่ย รอบผลประกอบการนะครับ เงินปันผลของรอบผลประกอบการเดือน 1 มกราคม 20 ถึง 31 ธันวาคม 20 ก็คือปี 63 ทั้งหมดเนี่ยนะครับเขามีปันผลอยู่ที่ 2.25 บาทนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาปันผลตรงนี้รอบผลประกอบการทั้งปีนะครับ 2563 ตรงนี้นะครับ 2.25 บาทนะครับไปหารกับ เดี๋ยวผมจับเครื่องให้เลย 2.25 บาทนะครับ หารกับ 55.75 ก็คือราคาตรงนี้นะครับ ราคาของวันที่ 23 เดือน 9 นะครับก็คือราคาของวัน ศุกร์ที่แล้วนี้นะครับได้เท่ากับ 0.04 นะครับคูณ 100% นะคูณ 100% ก็จะได้เท่ากับ 4.04 นะครับ 4.04 ซึ่งก็จะตรงกับตัวนี้นะครับ 4.04% นะครับพอดีนะครับพอดีเป๊ะเลยนะครับ นี้ถัดมาเรามาดูของปีนี้บ้างนะครับปีนี้ก็คือวันที่30 เดือน 12 ปี 63 เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องเอาเงินปันผลของรอบผลประกอบการปี 62 นะครับปี 62 ตั้งหารด้วยราคาตรงนี้นะครับหารด้วยราคาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับใน Settrade เนี่ยรอบปี 62 เนี่ย รอบปี 62 นี่จะเห็นว่านะครับมีจ่ายปันผล 2 ครั้งนะครับก็คือ ปี 62 ก็คือ 2019 เนี่ยนะครับเนี่ยจ่ายเป็น 2 รอบนะรอบแรกเนี่ยเป็นรอบผลประกอบการเดือน 1 ถึงเดือน 6 นะครับเดือน 1 ถึงเดือน 6 จ่ายไป 1.5 บาท แล้วก็รอบผลประกอบการของเดือน 7 ถึงเดือน 12 ครึ่งปีหลังเนี่ยครับจ่ายอีก 2.75 บาทเพราะฉะนั้นเราก็เอา 2.75 บวกกับ 1.5 นะครับ บวกกับ 1.5 ตรงนี้นะครับก็จะได้เป็น4บาท25 สตางค์นะครับ4บาท25 สตางค์เป็น เงินปันผลของรอบผลประกอบการปี 2562 นะครับ 2562 นะครับแล้วก็กลับมานะครับเราก็มาหารกับราคาของที่เราจะคิดปันผลนะครับก็คือ 30 เดือน 12 เดือนธันวานี้นะครับวันราคาหุ้นเนี่ย 51.75 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอา 4.25 บาทเมื่อกี้นะครับ 4.25 บาทตรงนี้รอบผลประกอบการนี่นะครับปันผลของรอบผลประกอบการปี 62 นะครับหารด้วยราคา 51.75 บาทนะครับ 51.75 บาทก็คือราคาหุ้นของวันนี้นะครับ 30 เดือน 12 ปี 63 เพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่ปุ๊บแล้วก็ไปคูณกับ 100 นะครับก็จะออกมาเป็น 8.21% นะครับ 8.21% ก็เท่ากับตรงนี้เลยเท่าตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นในทำนองเดียวกันนะครับถ้าเราคิดย้อนไปอีกก็คือวันที่ 30 เดือน 12 ปี 62 เนี่ยนะครับก็คือเราต้องไปเอาเงินปันผลของรอบผลประกอบการปี 61 นะครับรอบผลประกอบการปี 61 ก็คือปี 18 นะครับปี 18 จ่ายไป 2 ครั้งนะครับจ่ายไป 2 ครั้งก็คือ3บวก2ก็คือ 5 บาทนะครับ5 บาทนะเอา5 บาท 5 บาทตั้งแล้วเราก็มาหารกับราคาหุ้นนะครับวันที่ 30 เดือน 12 นะครับหารด้วย 66 นะครับหารด้วย 66 แล้วก็ไปคูณกับ 100 นะครับก็จะได้เท่ากับ 7.58 นะครับ 7.58% นะครับ 7.58% ก็นี่ก็เป็นวิธีการคิดนะครับแต่ทีนี้ ช้าก่อนนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าบางทีเข้ามาเห็นเงินปันผลตรงนี้แล้วเรายังไม่รู้เนี่ยนะครับบางทีถ้าเราไม่ได้ติดตามข้อมูลย้อนหลังเนี่ยบางทีถ้าเราเห็นค่าเดียวเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะผิดพลาดได้นะครับในการลงทุนบางทีเราเห็นยกตัวอย่างอย่างเช่นหุ้นตัวหนึ่งแล้วกันผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราไม่รู้เราไม่เข้าใจเนี่ยปรากฏว่ามีคนเขาพูดกันอย่างเช่นบอกว่ามีหุ้นตัวหนึ่งปันผล 28.46% เนี่ยนะครับตัว LPN เนี่ยนะครับ สมมุตินะครับ LPN Development เนี่ยนะครับปรากฏว่ารอบผลประกอบการล่าสุดเนี่ยวันที่ 23 เดือน 9 เนี่ยคำนวณออกมาแล้วได้ 28.46% เลยนะครับได้ 28.46% เลยนะครับทีนี้เราพอเราไม่รู้เนี่ยเราไม่รู้เราก็เฮ้ยวิ่งเข้าไปซื้อหุ้นตัวนี้เลยนะครับก็จะทำให้เราเนี่ย มีปัญหาได้นะครับเพราะว่าคาดหวังผลที่ 28% แต่พอมาดูย้อนหลังแล้วเนี่ยปรากฏว่านะครับเนี่ยมันก็อยู่ประมาณนี้ 6% 7% ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่จะต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับเป็นสิ่งที่ต้องศึกษาเพิ่มเติมวันนี้เนี่ยผมแค่มาแนะนำวิธีการว่าเขาคำนวณเขาคิดอัตราเงินปันผลตรงนี้มาจากไหนนะครับอัตราปันผลหน้าเว็บนี้มาจากไหนนะครับ นั้นสิ่งที่เราจะต้องดูก็คือว่าราคาหุ้นนะครับราคาหุ้นมันจะมีความผันผวนนะราคาหุ้นมันมีความผันผวนยกตัวอย่างอย่างเช่นอย่างกรณีของอย่างเกียรตินาคินเนี่ยนะครับเกียรตินาคินเนี่ยธนาคารเกียรตินาคินเองเนี่ยนะครับก็เราก็มาดูนะครับ ราคาสูงสุดต่ำสุดในรอบ52สัปดาห์เนี่ยปรากฏว่าสูงสุดไปถึง64บาทนะครับต่ำสุดเนี่ย35บาท50นะครับ52สัปดาห์ก็คือ13เดือนเนี่ยนะครับปรากฏว่าภายใน1ปีเนี่ยราคาหุ้นมีการแกว่งตัวขึ้นลงขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราซื้อในขณะที่ราคาหุ้นมันสูงนะครับโดยเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะแกว่งลงมาต่ำได้นะครับวันหนึ่งมันอาจจะแกว่งลงมาต่ำได้แล้วก็อาจจะทำให้เราเข้าไปซื้อหุ้นแล้วก็วันหนึ่งเราเห็นราคาหุ้นมันต่ำลงนะครับ ดูอย่างกรณีของตัวนี้ลุมพินีเมื่อกี้นี้ LPN นี่ก็ได้นะครับปรากฏว่าเนี่ย นะครับราคาหุ้นเนี่ยมันขึ้นลงนะครับจากตัวนี้ ต่ำสุดแถวๆนี้ก็คือ8บาทกว่านะครับสูงสุดเนี่ยมันอยู่ที่27บาทได้เลยนะครับ27 28บาทเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูนะครับว่าเราจะเข้าซื้อจุดไหนนะครับเราเข้าซื้อจุดไหนการที่จะลงทุนในหุ้นผลเนี่ยก็ต้องมีศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับอันนี้เนี่ยเป็นแค่วิธีการนะเป็นแค่วิธีการคิดคำนวณอัตราเงินปันผลตรงนี้นะครับอัตราเงินปันผลตรงนี้นะครับซึ่งจะทำให้เพื่อนสามารถเข้าใจแล้วก็คิด ตรวจสอบข้อมูลได้นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นสั้นๆนะครับคิดว่าจะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับถ้าเกิดคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์หรือว่ากดแชร์นะครับติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ